จับมือกันกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวยืนหยัดขอประกาศเดินหน้าประเทศไทย
ไหนขอเสียงคนรักพี่ตู่หน่อยสิครับพี่น้อง ไหนขอเสียงคนรักลุงตู่หน่อยครับพี่น้อง
โดยพลเอกประยุทธ์คนทำงานตั้งใจทางเลือกใหม่
ดังกว่านี้ได้ไหมครับ ดังกว่านี้ได้ไหมครับ
นี่คือรวมไทยสร้างชาติเราทุกคนอุทิศตนจากทั่วทิศ รวมความคิด
สวัสดีครับพี่น้องที่ เอ๊ะวันนี้เนี่ย น่ารักหรือน่าร้อนดีครับพี่น้อง น่ารักหรือน่าร้อนดีครับพี่น้อง วันนี้นะครับดีใจมากนะครับที่ ได้มาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่น้องครับผมเองเนี่ย ได้มีโอกาสทำงานกับพลเอกประยุทธ์มาโดยตลอด ผมบอกพี่น้องตรงนี้ได้เลยนะครับว่า วันนี้เนี่ยเราต้องการผู้นำที่เข้มแข็งนะครับ เราต้องการที่ผู้นำที่สามารถ นำพาประเทศเดินไปข้างหน้าได้ วันนี้ผมเห็นหลายพรรคการเมืองเนี่ย จริงๆท่านนายกบอกว่าอย่าไปพูดถึงพรรคอื่นเยอะนะครับ แต่ผมบอกพี่น้องตรงนี้ได้เลยนะครับว่า พี่น้องไปดูสิครับว่า ในบรรดาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ย ไม่มีใครสู้พลเอกประยุทธ์ได้เลยครับพี่น้อง พี่น้องดูเลย คนที่เป็นผู้นำเป็นนายกรัฐมนตรีพี่น้อง เขาจะต้องมีประสบการณ์ทำงานบริหารราชการแผ่นดิน เขาจะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ เขาจะต้องยึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนใช่ไหมครับพี่น้อง ผมดูแล้วไม่มีใครเลย พี่น้องไปดูนะครับ พรรคการเมืองพรรคหนึ่ง มีแคนดิเดตนายก2 คน คนหนึ่งเป็นลูกอดีตผู้นำ ผมดูไม่มีประสบการณ์เลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เป็นไม่ได้หรอกครับแล้วพรรคนี้พี่น้องทราบไหมครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย ก็ บอกว่าพรรคผมเองเนี่ยรวมไทยสร้างชาติเนี่ยเป็นฝั่งเผด็จการพรรคท่านเองก็เป็นพรรคประชาธิปไตย แต่พี่น้องดูสิครับว่าในพรรคเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้มีกระบวนการประชาธิปไตยเลยครับพี่น้อง ถ้ามีประชาธิปไตยจริงๆเนี่ย ท่านไม่ได้เป็นแคนดิเดตนายกหรอกครับเพราะในพรรคของท่านเนี่ยมันมีคนอีกหลายคน นั่นก็ไม่ใช่แล้ว อีกพรรคหนึ่งพี่น้อง พรรคอะไรใหม่ๆก้าวไกลพี่น้องเห็นไหมครับ ผู้นำเป็นใครรู้ไหมครับ รู้ไหมครับ วันหนึ่งพูดอย่าง ตอนเที่ยงพูดอีกอย่างหนึ่งตอนเย็นพูดอีกอย่างหนึ่ง เริ่มต้นก็โกหกแล้วใช่ไหมครับพี่น้อง แล้วมันจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้พูดเองนะ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องดูนะครับว่า ผมดูแล้วเนี่ยบ้านเมืองไม่ใช่เรื่องของเด็กเล่นขายของ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวคิดเราต่างๆเหล่านั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่อันตรายมากพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเขาเป็นรัฐบาลขึ้นมาเนี่ย โครงสร้างการบริหารประเทศเนี่ยผมคิดว่า ตัวท่านเองบริหารบริษัทยังเจ๊งเลยครับพี่น้อง แล้วมันจะบริหารประเทศได้อย่างไร ใช่ไหมครับพี่น้อง ใช่ไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมดูแล้วที่ผมเปรียบเทียบให้พี่น้องได้ดูเนี่ย มันไม่มีใครสู้พลเอกประยุทธ์ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย ผมอยากให้พี่น้องคนไทยทั้งประเทศ ได้แสดงพลังในการรักชาติรักบ้านเมืองเนี่ยออกมาเลือกลุงตู่กันเยอะๆได้ไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นในวันที่14เนี่ย พี่น้องอย่าเลือกลุงตู่คนเดียว อย่าเลือกหมายเลข22คนเดียว พี่น้องจะต้องเลือกสสเขตของพลังประชารัฐของรวมไทยสร้างชาติทุกเขต เพื่อให้สสเหล่านี้ ได้ไปเลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับพี่น้อง ได้ไหมครับพี่น้อง พี่น้องครับ วันนี้เนี่ย ผมเห็นผลโพลต่างๆออกมาเนี่ย ผมทราบว่าพี่น้องเนี่ยกังวล ไม่สบายใจ เพราะเขาบอกว่ารวมไทยสร้างชาติเนี่ยอยู่อันดับ3อันดับ4อันดับ2แต่พี่น้องเชื่อเถอะครับว่า ผมเองได้ลงพื้นที่ พบปะพี่น้องประชาชนกับเลขาขิงกับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์เนี่ย ผมรู้เลยนะครับว่า พี่น้องรักพลเอกประยุทธ์เพราะฉะนั้นในวันที่14เนี่ยจะต้องแสดงพลังออกมาพลังแห่งคนไทยที่รักชาติรักบ้านเมืองเลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง วันนี้เนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับ พรรคการเมืองพรรคหนึ่งเนี่ยพี่น้องลองนึกภาพตามผมนะครับ อันตรายมากพี่น้อง ถ้าเขาเป็นรัฐบาลขึ้นมาเนี่ย อันตรายสำหรับประเทศมาก บางคนเนี่ยถึงขนาดตั้งครม.กันแล้วพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราปล่อยไว้ไม่ได้นะครับ วันนี้เนี่ย ผมอยากให้พี่น้องเนี่ย ได้ทุบหม้อข้าวตัวเองแล้วเลือกพลเอกประยุทธ์ทั้งประเทศครับพี่น้อง เราไม่สามารถที่จะแบ่งใจ ไปให้ใครแล้ว ในภาคใต้พี่น้องเชื่อไหมครับว่า กระแสพลเอกประยุทธ์เนี่ย แรงมาก จนทำให้พรรคการเมืองพรรคหนึ่งไปบอกว่า เลือกนายกนี่เลือกลุงตู่ไปเลยแต่เลือกพรรคเนี่ยให้เลือกเขา แล้วเขาจะไปเลือกลุงตู่เป็นนายกอย่างนี้ใช้ไม่ได้พี่น้อง เพราะว่า เราจะต้องเลือกสสเขตของรวมไทยสร้างชาติทุกเขตครับพี่น้อง พี่น้องคิดดูสิครับ ถ้าพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลเนี่ยจริงๆก็ไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะครับ ไหนๆก็เอ่ยไปเลย ฝากบอกด้วยพี่น้องนึกภาพดูสิครับ ก้าวไกลเป็นรัฐบาลเนี่ย เรามีนายกที่แบบนั้นเหรอครับ เราอย่ามองคนที่หน้าตา แม้ว่าหัวหน้าพรรคก้าวไกลหน้าตาดีแต่เลขาขิงหล่อกว่าครับพี่น้อง สู้เลขาขิงยังไม่ได้เลย และผมเชื่อว่า สมัยพลเอกประยุทธ์หนุ่มๆเนี่ย ทรงอย่างแบดครับพี่น้อง ผมเห็นรูปลุงตู่สมัยหนุ่มๆพี่น้อง ณเดชน์ก็ณเดชน์นะครับ ไหนส่งเสียงให้ลุงตู่อยู่ข้างๆนี่หน่อยพี่น้อง ดังกว่านี้ได้ไหมครับพี่น้อง ที่ผมบอกว่าถ้าเขาตั้งรัฐบาลเนี่ยพี่น้อง ผมดูครม.พรรคก้าวไกลเนี่ยน่ากลัวมาก ผมเห็นมีอยู่คนหนึ่งน่าจะไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับพี่น้อง เวลาพูดตาโตๆน้ำลายฟูมปากนิดหน่อย ไอ้พวกนี้ต้องไปอยู่ค่ายหมอต้องเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขวิโรจน์รู้จักไหม วิโรจน์มันขาดยาจะต้องไปเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขใช่ไหมครับพี่น้อง และมีอีกคนหนึ่งชื่ออะไรเจี๊ยบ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 เนี่ย จะต้องไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม กิริยามารยาทดีมากใช่ไหมครับพี่น้อง ไม่อยากจะว่าหรอก วันนี้เนี่ย ผมเนี่ยกราบพี่น้อง ด้วยหัวใจจริงๆเลยนะครับ ถ้าพี่น้องเนี่ยวันที่14เนี่ย ไม่แสดงพลังออกมาเนี่ย เห็นใจพี่ตู่หน่อยนะครับ ประเทศจะต้องเดินหน้าไปให้ได้พี่น้องโควิดเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็แก้สำเร็จมาแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ทำมาเนี่ยผมไม่ต้องบอกหรอก ฝ่ายค้านมันบอกว่าไม่มีผลงานโห่ฝ่ายค้านหน่อยครับพี่น้อง ผมว่าตามันมืดบอดจริงๆไอ้คนแบบนี้ ตามันมืดบอดใจมันยังบอดอีกพี่น้องมันบอกว่าลุงตู่ไม่มีผลงานบ้าเปล่าพี่น้อง โควิดใครแก้ครับพี่น้อง รถไฟความเร็วสูงใครทำครับพี่น้อง รถไฟทางคู่ใครทำครับพี่น้อง ถนนเป็นหมื่นๆกิโลใครทำครับพี่น้อง แล้วมันใช้สมองข้างไหนคิดว่าพี่น้อง ปีนี้ปี65พี่น้องนักท่องเที่ยวมา10ล้านคนปี66เนี่ยตั้งเป้า30ล้านคนจะมีเงินเข้าประเทศถึง 2.3 ล้านล้านบาทพี่น้อง แล้วใครมันทำครับพี่น้อง ใครทำครับพี่น้อง EEC เดี๋ยวจะมีเงินเข้ามาอีก2ล้านล้านบาทครับพี่น้อง ใครทำครับพี่น้อง แล้วมันบอกว่าไม่มีผลงานได้ยังไงวะ ผมแล้วไม่เข้าใจจริงๆมันอะไรนะครับ ผมไม่ได้พูดเองนะคุณพี่บอกว่ามันไม่มีสมอง แต่ผมว่ามันมีสมองแต่มันใช้สมองส่วนหลังคิดพี่น้อง พี่น้องรู้ไหมครับว่าสมองส่วนหลังเนี่ยคืออะไร สมองส่วนหลังก็คือไอ้พวกสัตว์เลื้อยคลานครับพี่น้อง แต่พวกเราคนไทยทั้งประเทศเราใช้สมองส่วนหน้า เพราะว่าสมองส่วนหน้าเนี่ยเขาใช้คิดดีทำดี แต่สมองส่วนหลังเนี่ย ผมไปอ่านหนังสือเจอก็เพิ่งรู้เหมือนกันพี่น้องว่าสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยมันอยู่สมองมันใช้ส่วนหลังแต่พวกเรามันใช้สมองส่วนหน้าใช่ไหมครับพี่น้อง พี่น้องครับ วันนี้เนี่ย ผมกราบหัวใจของพี่น้องเลยนะครับ ผมทำงานกับพลเอกประยุทธ์มาเนี่ย ผมไม่เคยเห็นผู้นำที่คิดดีทำดีคิดถึงประโยชน์ของพี่น้องเท่าพลเอกประยุทธ์เลย ผมเองนี่อยู่ใกล้ชิดกับท่านไลน์คุยกับท่านเช้าเจอกลางวันเจอ เย็นเจอยกเว้นตอนนอนไม่เจอเพราะไกลกลับบ้าน แต่ผมเห็นถึงความมุ่งมั่นของพลเอกประยุทธ์ ท่านคิดแต่เรื่องชาติบ้านเมืองเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่ท่านทำมาเนี่ย 7-8 ปีพี่น้อง ต้องให้ท่านทำต่อ เพราะว่าวันนี้เนี่ยประเทศมันฟื้นตัวแล้ว ไอ้เงินดิจิตอล 10,000 บาทพี่น้องอย่าไปเชื่อมันมันทำไม่ได้หรอกครับพี่น้อง แต่บัตรลุงตู่เนี่ยมันทำสำเร็จมาแล้วครับพี่น้อง เบี้ยผู้สูงอายุทำมาแล้วครับพี่น้องอสม.ทำมาแล้วครับพี่น้อง สิ่งที่พวกเขาคิดมันทำไม่ได้ ผู้ว่าแบงค์ชาติอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติก็ออกมาค้านว่าไม่ทำทำไม่ได้เอาเงินมาจากไหน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ย มันคิดนโยบายหาเสียงอย่างเดียวครับพี่น้อง มันไม่ได้คิดถึงประชาชนคนไทยเลย ไอ้เงินดิจิตอลเนี่ยมันอยู่ในลอยอยู่ในอากาศแต่เงินที่ลุงตู่ให้เนี่ยลุงบัตรลุงตู่มันอยู่ในกระเป๋าพี่น้อง ใช่ไหมครับพี่น้อง เลือกไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกพี่น้องได้เลย วันนี้เนี่ย เราต้องแสดงพลังออกมาวันที่14ต้องเลือกทั้งสองใบ เขตก็เลือกสสกทมยกทั้งกรุงเทพเลยพี่น้อง ถ้าพี่น้องไม่เลือกเนี่ย พี่ตู่บอกแล้วก็ต้องกลับบ้าน แล้วถ้าพี่ตู่กลับบ้านเนี่ยพวกเราก็ลำบาก ผมเองนะครับพี่น้องไม่มีความทะเยอทะยาน ดีใจที่ได้ทำงานกับลุงตู่ดีใจที่ทำงานกับพี่ตู่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เราเนี่ยมาอยู่กับคนดี คนที่มีความรู้ความสามารถ คนที่คิดแต่ประเทศชาติบ้านเมือง เพราะฉะนั้นผมอยากให้พี่น้องคนไทยหรือในอยู่ที่ห้องนี้เนี่ย ได้ชวนลูกหลานญาติพี่น้อง และก็มาเลือกลุงตู่ ให้ลุงตู่เนี่ยทำงานให้กับประเทศชาติบ้านเมืองอีกสักครั้งได้ไหมครับพี่น้อง สุดท้ายพี่น้องครับสำคัญที่สุดเนี่ย ผู้นำที่ดี จะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต ผมเองผมเห็นผู้นำแต่ละคนที่เป็นแคนดิเดตนายกเนี่ยพี่น้องลองไปเช็คประวัติดีๆน่ากลัวที่สุดครับพี่น้อง ประเทศมันไปลำบาก บางคนก็มีปัญหา นะครับบริหารบริษัทเจ๊งแล้วเนี่ยแต่ตัวเองรวยขึ้นก็มี บางคนสืบทอดอำนาจครอบครัวก็มี ลุงตู่คนเดียวครับพี่น้อง ใช่ไหมครับ พอพี่พูดแล้วผมงงเลย ใช่ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับสุดท้ายจริงๆผมกราบพี่น้องเลย ให้โอกาสนะครับ ให้โอกาสรวมไทยสร้างชาตินะครับเรามีผู้นำที่ดีเรามีหัวหน้าพรรค ที่เป็นผู้พิพากษา นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เรามี ผู้สมัครทุกคนที่มี ความเข้มแข็งรับใช้พี่น้องประชาชนสุดท้าย พี่น้องประชาชนจะต้องใช้พลเอกประยุทธ์ทำงานอีกครั้งหนึ่งขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ
ขอเสียง